วันนี้ผมจะมาบอก สิบ แนวคิดที่จะทำให้คุณเดินออกมาจากความจน และคุณจะก้าวสู่ความร่ำรวย หนึ่ง นะครับ เน้นหามากกว่าเก็บ การเก็บออมนะครับเป็นเรื่องสำคัญก็จริง หลายคนคิดว่าการเก็บออมกับการลงทุนแค่นี้ก็เพียงพอใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วเราต้องหาให้ได้มาก ซึ่งคนรวยเข้าใจสิ่งนี้ดี และหาหนทางในการสร้างรายได้ให้ตัวเองอยู่เสมอ ไม่ใช่แค่การเก็บหรือลงทุนเท่านั้น ยังมีหนทางอีกมากมายที่จะเพิ่มรายได้ให้กับตัวเอง จงหามันให้เจอ สอง เลือกเป็นมิตรให้ถูกคน คนรวยมักคบกับคนรวยนั้นก็จริง คนรวยมักจะคบหาแต่คนรวยเท่านั้น เมื่อพวกเขาอยู่ในกลุ่มคนที่ประสบความสำเร็จ จะสามารถเรียนรู้อะไรได้มากกว่า แล้วสักวันหนึ่งความสำเร็จก็จะเป็นของเขา แต่ว่าคนที่อยากรวยชอบอยู่ในกลุ่มคนที่ไม่ประสบความสำเร็จ ถ้าคุณอยากหารายได้เสริมให้ลองเปลี่ยนกลุ่มเพื่อนเข้าไปหาคนรวย เพราะว่าถ้าคุณอยากรวยคุณก็ต้องมีความคิดแบบคนรวยจริงหรือเปล่า สาม อย่าไต่บันได แต่จงเป็นเจ้าของบันได การทำงานเพื่อเลื่อนตำแหน่ง คนเราเชื่อว่าจะมีรายได้ที่มากขึ้น แต่เดี๋ยวก่อนนะ เหล่าคนที่รวยนั้นเป็นเจ้าของธุรกิจไงล่ะ ซึ่งทำให้พวกเขาเป็นเจ้าของตำแหน่งต่างๆ พวกเขาก็คือเจ้าของบันได ที่เหล่าคนอยากรวยทำงานให้เขาจนหัวหมุนนั่นแหละ สี่ อย่าคิดทำงานไปวันๆ ไม่คิดพัฒนาตนเอง คนอยากรวยหลายคนเปลี่ยนงานต้องการได้เงิน ส่วนคนรวยรู้ว่าการทำงานไม่ใช่แค่เงิน แต่มันคือชีวิตคือการพัฒนา สิ่งสำคัญคือทักษะที่จะช่วยให้เราประสบความสำเร็จ กลายเป็นคนรวย คนรวยไม่ได้รวยเพราะมีรายได้เยอะ แต่คนรวยพัฒนาทักษะอยู่เสมอ ห้า สะสมเงินทองไม่สะสมสิ่งของ คนรวยหลายคนมักซื้อสินค้าที่มีมูลค่าเพิ่มในอนาคต อาจมีบ้างที่ฟุ่มเฟือย แต่ถ้าซื้อของฟุ่มเฟือยมากเกินไป เขาจะรู้ว่าเงินของเขาจะหายไปมาก และเขาจะให้ความสำคัญกับการประหยัดและการลงทุนมากกว่าการซื้อของฟุ่มเฟือย หก ศัตรูของการลงทุน คนรวยกับคนอยากรวยต่างกัน ตรงที่ว่าคนอยากรวยใช้เงินตามใจตัวเอง ส่วนคนรวยใช้เงินเพราะเหตุผล และการลงทุนมันเป็นการควบคุมอารมณ์ของตนเอง เราจึงควรทิ้งอารมณ์ไป และใช้เหตุผลในการใช้เงินจะดีกว่า เจ็ด ออกไปหาความลำบากเพื่อหาประสบการณ์ใช้ชีวิต ข้อนี้คงยากสำหรับใครหลายๆคน เพราะคนส่วนใหญ่ชอบความสบายจริงไหมล่ะ คนอยากรวยชอบทำงานสบายๆ ก็เพราะปลอดภัยและหลายคนคิดว่าการทำงานสบายมันเป็นเรื่องที่มีความสุข แต่จริงๆแล้วคนรวยจะคิดว่าความท้าทายในการทำงานมันคือสิ่งที่ดี มันคือความสุขที่แท้จริงและการทำสิ่งใหม่ๆที่มีความเสี่ยงนั้นจะช่วยให้เรามีประสบการณ์และช่วยสร้างความร่ำรวย คนรวยมักมองว่าถ้าคุณไม่เคยล้มเหลวแสดงว่าคุณยังไม่ได้พยายามอย่างมากพอ แปด สร้างหนทางรวย การทำงานหนักเป็นสิ่งจำเป็น เพราะมันจะทำให้ถึงฝันได้ แต่ปัญหาก็คือการทำงานหนักเพียงคนเดียวนั้นแทบไม่ทำให้คุณรวยเลย แต่คุณต้องอาศัยการกระจายงาน การจ้างคนมาทำงาน ไปจนถึงการกระจายงานได้มากขึ้น จะช่วยให้คุณมีเวลาในการโฟกัสทำสิ่งใหม่ๆได้มากขึ้นนั่นเอง เก้า ตั้งเป้าหมายให้ใหญ่กว่าเดิม คนรวยก็มีเป้าหมายอยู่หรอกนะ แค่ขนาดของเป้าหมายที่ทำให้คนรวยและรวยอีก ต่างกับคนอยากรวย เพราะคนที่อยากรวยสร้างเป้าหมายที่ปลอดภัย ง่ายและสะดวก ส่วนคนที่รวยนั้นจะสร้างเป้าหมายจากความตั้งใจที่ดูเป็นไปได้ยาก และพวกเขาพยายามที่จะเรียนรู้เพื่อบรรลุเป้าหมาย สิบ หารายได้เพิ่ม คุมรายจ่าย หากคุณมีรายได้ปีละล้าน คุณจะทำอะไร คนรวยหลายๆคนเขาไม่นิยมใช้เงินไปกับสิ่งของที่ไม่สร้างมูลค่าเพิ่มหรอกนะ แต่จะนำเงินเหล่านั้นไปลงทุนในสินทรัพย์ที่จะช่วยเพิ่มรายได้แก่ตัวเอง และคุมรายจ่ายให้ต่ำกว่ารายได้ และคนรวยหลายๆคนเลือกที่จะใช้รถเก่าไม่ซื้อของใหม่ ถึงจะมีเงินซื้อได้แต่ก็ไม่ซื้อ สำคัญที่สุดอยากเป็นคนรวยก็จงคิดแบบคนรวย และปฏิบัติตนเหมือนกับคนรวยๆ แค่นี้เอง